ภายหลังจากการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด หลายหน่วยงานได้ระดมความช่วยเหลือลงไป หนึ่งในนั้นคือดร.นาทีรัชกิจประการ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ล่าสุดได้นำคณะอาทินายนัทมุดดีนอูมา ดร.ซาการียาสอิ สส.นราธิวาส ไปยังบ้านไอโซตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส โดยหมู่บ้านไอโซถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยอยู่ในขั้นวิกฤตของจังหวัดนราธิวาส ถือว่าอยู่ในขั้นรุนแรงในรอบ 50 ปี จากประชากร 140 ครัวเรือนจำนวน 1,180 คน ประสบอุทกภัยมากถึง 118 ครัวเรือน มีประชาชน 383 คนที่ต้องอพยพไปอาศัยอยู่ที่มัสยิดนูรุลอยากีนเป็นการชั่วคราว มีน้ำท่วมขังสูงโดยเฉลี่ย 2-3 เมตร จากน้ำป่าบนเทือกเขาไหลทะลักลงสู่แม่น้ำสายบุรี ก่อนทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายทั้งหลังรวม 11 หลัง บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน 4 หลัง ส่วนทรัพย์สินส่วนใหญ่ของประชาชนลอยไปกับกระแสน้ำ ดร.นาทีได้พบเห็นความเสียหายบ้านพักของประชาชน และทรัพย์สินสิ่งของเครื่องใช้ที่ถูกน้ำท่วมวางกองอยู่หน้าบ้านพัก รวมทั้งโคลนตมที่ติดตามฝาผนังจนจับเป็นคราบสีน้ำตาล ส่วนถนนหนทางที่ชาวบ้านสัญจรไปมาในหมู่บ้าน ก็มีดินโคลนติดที่ผิวการจราจรทั่วบริเวณ ดร.นาทีเปิดเผยว่าวันนี้ได้เห็นสภาพคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกทบวงกรมน่าให้ความสำคัญ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่การประสานหน่วยงานเป็นสำคัญ วันนี้ได้ประสานองค์กรสตรีทุกภาคส่วนเข้ามาดูแล ได้ตอบโจทย์ช่วยเหลือสิ่งที่ประชาชนต้องการบรรเทาความเดือดร้อน เราต้องมารับฟังประชาชน วันนี้เขาเดือดร้อนอะไร ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง หรือการประกอบอาชีพ วันนี้ประชาชนเขาบอกว่า ไม่ต้องการข้าวสาร หม้อไม่มีจะทำอย่างไรจะหุงข้าว มีแต่ข้าวสารแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร